ผลิตภัณฑ์ Metronight Cleansing Lotion โทนเนอร์เช็ดผิวหน้าที่ช่วยทำความสะอาดสิ่งสกปรกตกค้างบนผิว ช่วยลดโอกาสการเกิดสิวเสี้ยน สิวอุดตัน และสิวอักเสบ พร้อมทั้งช่วยกระชับรูขุมขนและลดความมันส่วนเกินบนใบหน้า ส่วนผสมตัวแรกคือ Bio Micellar Acno เป็นเทคโนโลยี Micellar ที่ช่วยในการทำความสะอาด ผสมผสานกับสารสกัดจากหอมแดงที่มีส่วนช่วยในการลดการสะสมของแบคทีเรียบริเวณรูขุมขน พร้อมทั้งช่วยลดรอยแดงที่เกิดจากสิวอักเสบ ส่วนผสมตัวถัดมาคือสารสกัดจากสนนอร์เวย์ที่มีส่วนผสมของลิกแนน มีคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระ และสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย และช่วยต้านการอักเสบของผิว Active Ingredient ตัวถัดมาคือ Sulfur Salicylic Acid เป็นการนำเอา Salicylic Acid หรือ BHA เข้ามาเก็บไว้ในแคปซูลเล็กๆ ด้วยเทคโนโลยี Encapsulation ทำให้การใช้ BHA อ่อนโยนกับผิวมากยิ่งขึ้น ช่วยลดการอุดตันของรูขุมขน ช่วยลดโอกาสการเกิดสิวอุดตัน และทำให้รอยดำจากสิวดูจางลง ส่วนผสมตัวถัดมาคือ Dipotassium Glycyrrhizinate เป็นอนุพันธ์ของสารสกัดจากรากต้นชะเอมเทศ ช่วยในการลดการระคายเคือง และลดรอยแดงต่างๆ ที่เกิดจากการระคายเคือง และส่วนผสมตัวสุดท้ายคือ Cytobiol Iris A2 เป็นการผสมผสานกันระหว่างสารสกัดจากรากของต้นไอริส ซิงค์ซัลเฟต และเรตินิลปามิเตต ทำงานประสานกันช่วยในการลดการผลิตน้ำมันบนใบหน้า ช่วยให้ผิวไม่มันระหว่างวัน และช่วยยับยั้งแบคทีเรียต่างๆ ที่เป็นสาเหตุของการเกิดสิว